สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ลุงพูน Channel วันนี้เราก็มาเจอกันที่สวนพริกนะครับ วันนี้ยายคำจะเป็นผู้เลี้ยงพริกไม่เลี้ยงพริกแล้วครับ <laughs> วันนี้จะมาเก็บพริกนะครับ ห่างหายไปกันก็โอ้นานแล้วครับ หลายวันเนาะเป็นประมาณครึ่งเดือนแล้วครับท่านผู้ชมนะที่ห่างหายไปไม่ใช่อย่างครับ ช่วงนี้ผมก็สายหาเป็นมนุษย์กลางคืนครับ เพราะว่าทำงานตอนกลางวันไม่ได้ครับ มันฮ้อนนะครับ ช่วงนี้ภาคเหนือนี่ประมาณ 40 นะครับ ถึง 42 องศากันเลยทีเดียวนะครับ โอ้โหสุดยอดฮ้อนนะครับฮ้อนแตะฮ้อนว่านะ
เป็นค้างคาวกะ
ครับ เป็นมนุษย์ค้างคาวครับ ตอนนี้ก็ยังบอกให้จืดดีครับ <laughs> แต่วันนี้เราจะมาช่วยยายเก็บพริกนะครับ จะได้บ่ได้ยังได้หมูนะครับ ตอนนี้นะผมก็ยังเก็บมาจากนะเก็บพริกเนาะเปิ้นบอกว่าเอาเม็ดสีเขียวก็เขียวไปเลยนะครับ สีแดงก็แดงไปเลยนะครับ
ถ้าเก็บพริกได้นักวันนี้ได้กินจีนย่าง
ครับ
ถ้าเก็บพริกได้บ่เต็มคู่วันนี้กินน้ำพริกเหนียวนี่
เอาอย่าได้ดีนี่จำเป็นนะครับท่านผู้ชมนะจ้างมาจ้างก็ต้องจ้างแล้วครับเพราะว่ามีจีนอยู่ที่ห้างมัน <laughs> วันนี้จีนขึ้นห้างครับพริกของยายก็ขึ้นห้างแล้วนะครับ
สองมาตรการนะ
สองมาตรการ
ถ้าเก็บพริกได้สองไม่คู่สองคู่ได้กินจิ้นย่าง
<laughs> ครับ
ถ้าเก็บพริกมาเต็มคู่ก็น้ำพริกเหนียวน่ะนะ
โอ้ตายแล้วตา
เกาหัวอ่ะนะ
ตาเก่าหัวทั้งปีนแล้วครับ แล้วมีใครมาสอนผมเก็บพริกเนี่ย อันใดแก่อันใดหนุ่มเนี่ย ผมนี่เก็บได้มาได้ก็ได้ก็อันอ่อนๆเนี่ย
เก็บเขียว
สีเขียว
เก็บเลย
เขียว
นี่ครับท่านผู้ชมถ้าอันเขียวก็คือต้องเก็บอันเขียวแบบนี้นะครับ นี่ต้องเขียวแบบนี้เนาะอี้ได้กันนี่ เขียวอี้เลยกะ
เออห้ามเอาสี อีกับเมา สีอีกับเมา
เขียวคือเขียวแบบนี้
สีแบบนี้กับเมานี่นี่นี่
อันที่ม่วงๆนะมาเอา
ใกล้จะสุกเนี่ยเมา
อ๋อ
อันที่ม่วงๆนี่จะมาเอา
นี่มันสุก
ตามมาเก็บด้วยกันแป้งเดียวกันได้ไปก่อนปะ
จะเอาแต่เขียวๆนะครับ
ตั้ม
ปะอันเดี๋ยวขอตัวเก็บพริกกันก่อนครับ แล้วก็ก่อนที่เราจะไปรังสรรค์เมนูกันยามตอนยามเที่ยงนะครับตอนนี้ก็ช่วงเป็นช่วงบรรยากาศช่วงเช้านะครับ ที่เราจะมาเก็บพริกกัน เอามาดูกับวิธีการเก็บพริกนะครับ วิธีเก็บที่ถูกต้องหรือว่าบ่ถูกต้อง อันนี้ก็ดูกันทำกรรมครับ <laughs> บ่มีอย่างถูกบ่มีอย่างผิด
เวลา เวลาเราไปเก็บของเปิดมันต้องเก็บแบบนี้
อ๋อเนี่ยกะที่เปิ้นว่าไหนลองทำแบบไรวันซี่กะ
เนี่ย
ไหนลองทำแบบเมาซี่
เนี่ย แต่ถ้าเก็บของเขา ก็กิ่งมันหักเดี๋ยวก่อน
อ๋อก็ไหวเนาะ
ทนุถนอมใจ
ต้องมีลำเหลือ
<laughs> โม่อะ
นี่นะครับท่านผู้ชมอ่ะ
เอี่ยกะกำกิ่งอีกำแล้วก็เอี่ยมันจำได้หักกิ่งมัน
เอา อ๋อ
ก็จะอยู่กับเฮาไปเมินเนี่ยเปิ้นก็เก็บกันเอี่ยกูตีอ่ะเอี่ยข้างหนึ่งก็ประคองกิ่งข้างหนึ่งก็เด็ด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 เอี่ย
อ๋อ อืม
สอนอย่างมาสวก
<laughs> ยายว่าสัวขนาดเดียวอ่ะ
กูสอนสวกเลย
นี่ครับท่านผู้ชมเปิ้นก็จะเอาแบบเขียวๆแบบนี้นะครับ
จ้ะเนี่ย
เขียวแบบนี้เลยเนาะ
เนาะพริกใหญ่ขนาดพริกใหญ่
แล้วก็อันที่มันเป็นก้นสี ที่เริ่มจะเป็นสีแบบนี้ก็บ่เอาแล้วครับท่านผู้ชมนี่
นะ
ถ้ามันดำๆแบบนี้ก็บ่ค่อยเอาละนะมันอันนี้มันรู้สึกว่ามันจะบ่ค่อยงามเนาะนี่
รอก่อนค่ะมันน้อยถ้ามันน้อยก็เอาเตื้อ
อันนี้มันเป็น เปิ้นฮ้องมันเป็นโรคกันเนี่ยสีม่วงๆเนี่ยหรือว่ามันจะสุก
ใช่มันโดนแดดมันแดดนี่เดี๋ยวมันจะหายไปคนเดียวมันก็
อ๋อครับ
หรือถ้ามันใหญ่มา
นี่นะครับก็ประมาณนี้
มันแดดนะกะ
ไปเดี๋ยวเราเก็บพริกกันก่อนครับมาแล้วสักเตือแล้วเนาะเมาโมอยู่
เอาว่างจะได้กินน้ำพริกเหนียว
<laughs>
ใบกับเมาเนอะ ถ้าได้มาก็ได้ขว้าง
ใบกับเมา
ใบกับเมา
ไม่อยากกำนักเดียว ได้กินแล้วก็ เป็นคนงานเก็บพริกนี่ไม่ได้กินละ <laughs>
ถ้านี่ยังหน่วยใหญ่เลยกูเตือนแม่เขาไปรับจ้างโอ้หน่อยน้อยเดี๋ยวนี้ก่อน กิโล2 บาทว่าจะบอกคือ กิโล2 บาทนั่นน่ะ
รับจ้างเก็บกิโล2 บาท แล้วตอนนี้เป็นเก็บกันกี่บาทครับ
7 บาท
นี่ค่ะ มันแปลงไงแต่ว่าติ
แต่ว่านี่จ้างเขาจะ7 บาทนี่
กิโล 7 บาทเลยเหรอ
ปีแล้ว นี่5 บาท ปีนี้มันขึ้นไงราคามันขึ้นก็
พริก ราคาขึ้นคนจ้างก็ขึ้นเลยอ่ะ ขึ้นคือคนจ้างตัวเขาลูกอะคนงานกันน่ะ
มีคนเก็บ
ที่ไหนจ้างแปลงก็ไปที่หั่นน่ะ
แล้วเขาจ้างสักสาวเอา15 บาทพอแล้ว
พริกอันอะไรอย่างก็ได้คนละต้นน่ะกะ มันลูกอะ
ตอนนี้เราก็กลับเข้ามาอยู่ในห้างแล้วนะครับ พักก่อนนะครับ ตอนนี้ได้อยู่ประมาณ2กระสอบครับท่านผู้ชม
เข้าข้างอยู่
2 กระสอบนี่ประมาณกี่กิโลนะฮะ
โอ้โห
100 โลได้อยู่ก่ะ
เหนื่อยละ
<laughs> หายาย100 โลได้อยู่ก่ะ
ปีนี้มารวยยาวในแหมเนาะแก้วกับเปาพี่ก่อเก็บอ่ะ
มาถึง กระสอบไหนซ้ำๆอ่ะกะ
ครับ ประมาณสัก30-40 กิโลเนาะยายเนาะ
น่ะ
วันนี้ยายก็จะมาทำเมนูเด็ดๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมเห็นแล้ว นั่นก็คือเมนูอย่างครับยาย
ตำมะทั่ว
ตำบัดทั่วนะครับ
ยายตำมะทั่วตาจะทอดจีน
เมนูของตานี่ก็น่าสนนะเนี่ยไปพุ่นละ <laughs> ฝั่งวันหนีไปไหนตา ฝั่งวันหนีไปไหน
ให้มันได้พอหนักว่ะเดี๋ยวมันจะ <laughs> น้อยไปว่ะ
เดี๋ยวมันจะน้อยไปเนาะ นี่ครับตำถั่วสูตรของยายนี่จะใส่
ยายจะใส่พริกเกลือ
กะฮะ
อ๋อพริก
พริกเกลืออันแล้วก็ชูรสเหียหน่อยมะนาวเหียแต่อันน่ะ
มะนาว ครับ สูตรนี้จะเป็นสูตรบ้านๆนะครับ แต่เด็ดมากเลยนะ เด็ดบะเด็ดกับยายคำไปเด็ดลูกต้นมันมาแล้วนะ
เด็ดมาใหม่ๆอ่ะเนี่ย
<laughs> โอ้ถั่วฝักยาวตอนนี้ราคาดีขนาดเลยครับท่านผู้ชม
ถั่วฝักยาว
พริกก็ราคาดีครับถั่วฝักยาวก็ราคาดี
แต่ราคาไม่เหมือนกันนะลุงพูน
ยิ่งเป็น ครับ
ราคากรุงเทพก็ราคาบ้านเราไม่เหมือนกันเด้อ
ขนาดต้นทางมันอยู่ที่30 35แล้วครับท่านผู้ชม
ปลายทางอ่ะ
ถ้าไปถึงกรุงเทพนี่ก็ไป200ไปแล้วก้าผมว่า
100ว่าด้านหันข่าวมาว่า100นี่ว่ะ
ฮะ 101อ่ะ
หอมชีสัก200ว่ะ เปงละเริ่มขึ้นละ
แพงง่ายเนาะ
ก้อยวางๆให้ทอด
โอ้ปิ้งเกลือกะตา
ปิ้งมันนานได้กิน หิวข้าวละเดี๋ยวจะทอดเอา
อ๋อ ทอดเอาเนาะ
ทอดเอา
ข้าวเจ้ายังไม่ได้กินอ่ะ
ยังไม่ได้กินข้าวง่ายกันเด้อ
ข้าวเจ้ายังไม่ได้กินนะครับ เป็นยังครับกินข้าวเตี้ยงทีเดียวเลยนะ
เป็นข้าวตอนข้าวง่าย
ครับ
ข้าวแรงเนาะ
ข้าวตอนข้าวง่ายลวดกันเลยทีเดียว
ตามคาบ
หันต้นตะโคบล่ะล้มเหมือนกันอ่ะห่างมัน
พายุเข้าครับช่วงนี้นะ เพราะว่าเป็นช่วงฤดูกาลของพายุลูกเห็บนะครับ ตอนนี้ลิ้นจี่ที่บ้านก็โอ้ยิ้มแฉ่งกันหมดแล้วครับท่านผู้ชมมันโดนลูกเห็บนะครับ
มันแตกอ่ะ
<laughs> สายห้าถามมันแตกมันเป็นอย่างนั้นนี่วะมัน
คนบอกห้ามไม่ยิงเด็ด น่ะอ่านก็ ยายไหนอะไปรักเด็ดน่ะ
<laughs>
มันกำลังหนุ่ยพี่นี่
มันโดนบักเห็บนะครับ
มันโด
หรือว่าโดนลูกเห็บนะครับ
นฝนมันดูดมันอย่างปนว่ามันดูดกินน้ำมวยอีกว่ะ
ครับ
มันก็เลยแตก มันขย
มาเล่นน้ำโบย
โอ้ตา
ายตัวมันตั้ง
จีนกุ้มใหญ่กุ้มหลวงใต้ทอดได้เนาะ อ๋อเนาะ กินอย่างนอกกันแบบได้ป่ะ
หมดกูเข้าลง
<laughs> หมอกจักกำเข้าลงเหรอ
มักจุกับเข้าลงคออีกว่ะ
<laughs> ไป
โอ้เขามีต่ำถั่วละเขาหลอดแล้วเขาละ
ครับมีตำถั่วมีทอดจีนนะครับสองเมนูนี่แหละครับ ก็เป็นเมนูบ้านๆแถมเมนูหนึ่งครับผม
มันรวยเอาไว้เนี่ยเนาะ
ครับ <laughs>
<laughs> ปีนี้ราศีเมษสุดยอดเลยนะเป็นราศีที่ต้องทำงานแล้วได้เงินนะคะไม่ใช่นั่งเฉยๆแล้วได้เงิน <laughs> เพื่อนบอกว่าทำงานแล้วจะได้เงินเนี่ยวะ
ก็มาทำงานแล้วจะเอาเงินที่ไหนมา
นั่งหนัง
<laughs> หน่อยยายเนาะ
นั่งหนังนอนนอนมันเหมือนไหลมาเนาะ
นั่งๆนอนๆไหลมาหรอก
มันต้องทำงานมาถึงจะได้
ก็ว่าราศีเมษเนี่ยราศีดังเนี่ยก้าวอาจจะนั่งไอ้โหเงินจะไหลมาคนเดียวก่อย
<laughs> โอ้ตาจะเป็นคนทอดกะ โอ้วันนี้ตาทำกับข้าวครับท่านผู้ชม
ไปดูเลยน่ะ
วันนี้สบายแล้วนะ
จิ้นปอก็เอาหนังหลังหน่อย
<laughs>
โอ้ยเหรอเอวมีแล้วน่ะ
เซลตา
เอวไปเที่ยวอ่ะ
ไปเดี๋ยวไปดูวันตาทอดหมูสักหน่อยครับท่านผู้ชม
เอวไปเที่ยว โอ้โห
มันมื้อนานๆตาจะได้เนี่ยกินเฮ้อกินนะครับ คราวนี้ตาจะทอดจีนทอดหมูโอ้โหก้อนใหญ่ก้อนหลวงไม่ได้ตา
ตามเหมาเสียง
อ๋อเอาหมอกจักกำเข้าลงนี่พอแล้วเนาะ
หมกจักของครอบครัวอะ
<laughs> แก๊สของตาได้สุดยอดเลยครับท่านผู้ชมนี่นะ ไฟแห้งนี่นะครับอันนี้ขนาดไม่ใช่เต่ามีแพนด้านะเนี่ย อ้าวพร้อมยัง ไฟลุกบุ่มเด้อตาเด้อ เออ <laughs> จะหล่นเลย <laughs> ตาจะหล่นละนะ นะครับทอดหมูใส่เกลือนะครับเมนูบ้านๆที่สุดยอดนะครับ ใจเอาไว้กินกับน้ำพริกครับท่านผู้ชมหรือว่ากินกับตำถั่วนะสุดยอดเลยครับนี่นะ อันนี้ถ้ามีปลาดุกปิ้งหรือว่าอย่างนี้โอ้โหซ้ำเหมาะครับแต่ว่าเขากินกันมาได้เนาะยายก็กินมาได้ตาก็กินมาได้นะครับ สำหรับ ปลาดุกนะครับ วันนี้การทำคลิปอาจจะตะกุกตะกักไปหน่อยครับท่านผู้ชมก็ต้องขอสุมาอภัยนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยจืดดีนะครับ เพราะว่าของเขาในส่วนใหญ่จะเป็นนกจันนะครับ <laughs> เมื่อคืนนกจันเมื่อวันนกเก๊าไอ้วะตาเซลอยู่ครับท่านผู้ชม หูครับตาซ้อหาอย่างครับตอนนี้ <laughs> ตาซ้อหาปากครับ <laughs> หมูไหม้แล้วตา <laughs> ไม่ก็ติด ไปเดี๋ยวเรารอตาทอดจีนให้มันสุกๆหอมๆครับท่านผู้ชมแล้วเดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน เอายายกินอย่างนี้
อันนี้จะทอดไข่
ทอดไข่ด้วยครับ
ไข่มันแตกมาในถุง
<laughs> โดนบังคับครับท่านผู้ชม <laughs> จำเป็นต้องได้กินเนาะยายเนาะ
เนี่ย เมนูบังคับเนี่ยมันแตกคนเดียวมันแล้วแต่ จำเป็นต้องได้ทอดอ่ะ
ถ้ามาอันเดี๋ยวมันจะเน่านะครับท่านผู้ชม เมนูบังคับครับ
เมนูบังคับ
หอมหอม หมูทอดบัดลำแล้วอย่างจะลำเนาะตาเนาะ
ตำบะทั่วลำกะ
<laughs> ตำมาทั่วลำไง
ตำบะทั่วก็ลำเจ้าอย่างอ่ะ
เพราะว่าตอนนี้ยายมีเมนูแห่งเมนูหนึ่งนั่นก็คือน้ำพริกนะครับท่านผู้ชม น้ำพริกเหนียวครับตาขอตา request มาวันนั้นละว่าอยากกินนะครับ อยากกินยายกับจัดให้ครับ อุตส่าห์ซื้อข้าวนึ่งมาเป็นแต่เป็นว่าครับท่านผู้ชม <laughs> นึกว่าจะกลับลาบครับกลายเป็นน้ำพริกเหนียวไปแน่สื่อครับ เอาเป็นยังครับอยู่ป่าอยู่ดอยกับเนี่ยครับกินน้ำพริกน้ำพงไปก่อนลาบเนี่ยไว้ท่านก่อนครับ ช่วงนี้หมูเป็นโรคนะ ควายก็เป็นโรคงัวก็เป็นโรคเอามากินเถอะ เนาะตาเนาะ ได้ตีแล้วครับไปเดี๋ยวเราไปนั่งกินข้าวกินน้ำกันครับท่านผู้ชม กับข้าวกับปลาของเราได้แล้วครับ
อันนี้ใช่ข้าวเหนียว
ตำถั่วไข่ทอด
เอาข้าว
หรือว่าไข่เจียวนะครับ
เจ้านี่นะ เอาข้าวเจ้าใส่สุ
แล้วก็ทีเด็ดของเขาคือหมูทอดนี่แหละครับท่านผู้ชมแล้วก็ยายมีน้ำพริกนี่ด้วย
เอาข้าวเย็นร้อนๆ
อันนี้น้ำพริกเหนียวนะครับ
น้ำพริกเหนียว น้ำพริกถั่วเน่า
น้ำพริกเหนียวหรือว่าน้ำพริกถั่วเน่านะครับอันนี้เป็นเมนูไทยใหญ่ครับ อันนี้ก็เป็นเมนูไทยนะ อันนี้ก็ไทยเหมือนกัน <laughs> หลากหลายเมนูครับไปเดี๋ยวนั่งกินข้าวกันรอตาใส่เจ้าตีกัมครับ มาครับท่านผู้ชมกินข้าวด้วยกัน ถึงเวลากินข้าวแล้วครับ กินข้าวแล้วก็เดี๋ยวก็จะรับสักตื่นครับท่านผู้ชมบ่ไหวแล้ว
มากิน ตำถั่วกินน้ำพริกเหนียวเนาะ ไข่ทอด ชิ้นทอด
โอ้ตำถั่วให้จะลำครับ
ตำถั่วเปียจิ้นอย่างอ่ะ
<laughs> ตำถั่วให้
ขอลายถ้วยเนาะ
ฮะเอาปอกกะตา <laughs> อันไหนอันนี้ครับ ก็มานี่เหมือนกันก็
เหมือนกันนะจ๊ะ
เหมือนกันอ่ะมันก็เย็นก่อนนะ
สุดยอดเลยครับท่านผู้ชม หมูทอดตานี่
บึด เจ้านี่ตำมาทั่วบึดตำก๋วยเตี๋ยว
ตำมาถั่วใต้จังหวัดเนี่ย
หืม
งามครับ
ตำใต้
ตำไตอ่ะ
อันนี้เป็นข้าวเจ้าของเรานะครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณสักกี่โมงแล้วล่ะ10 โมง
หนูนะกี่โมงอะลูก
ประมาณนะครับ 10 โมงครับ
10 โมงไป
ข้าวเช้า ตื่นมาทำงานตั้งแต่7 โมงครับ6 โมง 7 โมง จนถึงตอนนี้10 โมงกับพักเบรกกินข้าวกินน้ำกัน ขอกุ้ยน้ำ กินน้ำพริกกุ้ยเอาไว้อะท่านผู้ชม <laughs>
อ๋อ
แกงฟักอะไร
อืม
ยอดแน่นอน
น้องเจ้าเออ
กลับมาก็แกงปลาดุกกับปึง
ยำหนออืม
อ๋อชอบสุดยอดครับ
เออหน่อต้มมันก็น้ำพริกอ่ะ
เมียงเขาส่งcái tóc
เก่งใจลูกเก้าเขาไง
<laughs>
เดี๋ยวตาจะหอย
พักน้ำมังกรไปจงไปกินทำไง อืม ลำเด้อ ตำถั่วอ่ะ
ตำมะทั่วกินกับอันนี่ลำนี่เนาะ
งมอง
หลายคนก็อาจจะกึดถึงกึดตึงหา บรรยากาศในไร่ในสวนเนาะ ผมก็กึดเติงหานะครับมัวแต่ทำงานครับ เป็นมนุษย์กลางคืนครับ มนุษย์ค้างคาว <laughs> ทำงานตอนกลางคืนแล้วก็ตอนกลางวันนอนนะครับ โอ้ผมถั่วหมดก่อนเปิ้นเฮ้ย
อ๋อลำฮะ
ตำถั่วเหมาะเนาะ
ตำมาถั่วกินกับใบกำก่อนี่ลำอ่ะ
มันรสชาติมันอร่อยฮะ เผ็ดๆเนาะ
หอมหอม
มันหอม
หอมเผ็ด อร่อยนั่นเนาะ
ถ้าคนหมดชอบอิ่มมากเลย
อิ่มละ ตำมาถั่วเชียงถ้วยแล้วลูก
<laughs> น้ำพริกเหนียวยังหมดแล้วรู้
ถ้ามีถั่วตำน้ำพริกเหนียวเนี่ยล้ำน่ะ อันนี้มันการทำตำถั่วไปเหี่ยแล้วน่ะ
ครับท่านผู้ชมหลังจากที่เรากินข้าวกินน้ำกันเสร็จเราก็มาเก็บพริกกันต่อครับ วันนี้ยายน่าจะได้100 กว่าโลน่าจะได้อยู่ครับท่านผู้ชมกิโลละ35 บาทเนาะ ออกจากสวน35ก็ถ้าไปถึงปลายทางก็น่าจะหลักร้อยครับท่านผู้ชมน่าจะหลายร้อยอยู่เนาะ เพราะว่ากว่าจากเชียงใหม่ลงไปถึงกรุงเทพนี่ก็โอ้ ค่าขนส่งก็น่าจะแพงอยู่ครับเพราะว่าช่วงนี้น้ำมันแพงนะครับแล้วก็น้ำมันดีเซลก็เริ่มขึ้นแล้วครับท่านผู้ชม เวลามันร้อนเนาะเพราะว่าแดดมันร้อนครับเขาก็จะเอาร่มเนี่ย มากางแบบนี้เลย แล้วก็เสียบ แล้วเก็บในร่มโอ้เย็นสบายดีนะครับ <laughs> ฟังแล้วเพื่อนๆก็เก็บกันเนาะเก็บกันหลายคนอยู่ครับเป็น10ครับ ยายบอกว่าเพื่อนน่าจะไปแหมสวนหนึ่งมาเนาะ โอ้พริกยายดกเหมือนกันนะเนี่ยดูต้นมันนะแบบเต็มต้นเต็มต้นครับ หญิงนี่สมัยนะโอ้เต็มต้นนะ แต่เวลาเปิ้นเก็บก็ต้องเขียวก็ต้องเขียวหมดเนาะ แดงก็ต้องแดงครับสีม่วงๆนี่แก่ๆนี่มาเอาไว้ว่ะ เปิ้นมาเอาสีม่วง มันจะเน่ากะใช่ฮะ
มันจะแดงจ้ะ
อ๋อ ครับเดี๋ยวขอตัวเก็บพริกกันก่อนครับ โอ้ใส่ฮะ เก็บพริกเก็บแต่เก็บว่าเก็บอยู่ต้นบ่ตายพอ <laughs>
อ๋อมันอยู่ใกล้ๆเลยขนาดเก็บพริกยังตายอ่ะ
เป็นในห้องเหนื่อยก็ เดี๋ยวบึดมีงานแบบนั้นเนี่ย
จ้ะ นี่จ้ะ
คือตอนนี้เขาจ้างคนมาเก็บกิโลละ7 บาทนะครับท่านผู้ชมนะ ในราคาจ้างเนาะ
ตะกี้บอกว่ากิโลซาวมีกะ
เก็บ กิโลซาวต้องไปปูนไปเอาปูนมา ว่าเล่นใจห้าไปได้ครับเขาอย่างเปิดรับสมัครพนักงานเก็บพริกครับ กิโลละ20 บาท
ใส่ก็บิกินี่มาว่ะลุงพูนจะจ้างกิโลร้อยว่ะ
<laughs> อย่างเงี้ยนี่กิโลเป็นพันด้วยแล้วนะ
น่ะเปิดน้ำใส่อันตัวว่ะ
อ๋อ
ตัวเปิดตัวว่ะ
<laughs> เปิดสปริงเกอร์แล้วเนาะ
แล้วลุงพูนก็ออกสวนได้นะเตรียมฝังไว้เลย
<laughs> ขนาดนั้นเลยเนาะ
เออ
อ่ะเนี่ยเก็บพริก เก็บไปครับ ทำไปอย่าบ่นนี่วะ
ไข่หมูบน เก็บตัวบนตัวเก็บตัวบนตัวตั้งแต่เช้าน่ะ ใครอ่ะ
โหนะไอ้มั่ว คนทำปุ่นอะ
นี่ว่ะ
บ่ต้องได้ไปเนี่ยกันละ
ส่วนยายคำนี่นะหันก็ได้หนังยากอ่ะนะ
เป็นได้แล้วเหรอ
ต้นเหมือนเจ้าเลย
<laughs>
นั่งเก็บเอาอ่ะ
เมาโมอยู่ครับท่านผู้ชมนะตอนนี้ได้อยู่ประมาณ4 กระสอบแล้วครับ5 กระสอบละนะรวมกับของอาชีพเขานะ รวมกับที่เขาจ้างเป็น5 กระสอบก็100 กิโลนะครับผม100 กิโลนี่ก็ตกอยู่ประมาณ 3,500 บาทครับ100 โลนะครับผม แต่ถ้าไปขายในกรุงเทพนี่รวยแล้วสิฮะเขาหลากไปขายกรุงเทพบ่
ไปละ
กิโลเท่าไหร่อ่ะ
กิโลแปลงอยู่ก้า
กิโลร้อยกว่าบาท
ร้อยอยู่ก้า
กิโล120ไว้เนาะ เขาขนไปสัก 1,000 กิโลอ่ะ ขนไปพันน้ำมันกินไปกึ่งอ่ะน้ำมันโคนทำกึ่งอ่ะ ปิกมากับไฮจะคำถามวิไหนวะ <laughs> ไหลลงขวดหมดแล้วครับเว้ย <laughs> นะ
อ่ะดูพริกเนี่ย
ฮะ
อ้วนเหมือนเจ้าอ่ะนะ <laughs> ป๊อดก็ป๊อดอ้วนก็อ้วน <laughs> ป๊อดก็คือสั้นนะ
อันนี้นะ ป๊อตคืออย่างครับ สั้น ในทั้งสั้นทั้งอ้วนนะ
มาดูล่ะ
<laughs> เซลใหญ่ดีเขาอ่ะ
อ้วนไปรู้
<laughs> โอ้โหเนี่ยชิดได้มันคู่แล้วนะเมาเล่นอ่ะอ๋อเหรอ
โอ้ เมาเล่นบนได้เดี๋ยวมันพูด
ชิดได้มันคู่แล้วน่ะ ดูเต็มกระสอบมันอ่ะกระสอบไม่นี่ชิด เนี่ย มาเต็มด้วยกะ โอ้เต็มแล้วนะได้ไป25 กิโลแล้วน่ะ เนี่ยเป็นอากาศยามค่ำก็จะประมาณนี้ครับผมตอนนี้ก็4 โมงแล้วนะครับเดี๋ยวอีกสัก1 ชั่วโมงเราก็จะเอาไปส่งให้เปิ่นละเนาะ นี่ครับ เปิ่นว่าส่งบ่เกิน5 โมงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเปิ่นต้องเอาไปคัดแถมนะ ลงกรุงเทพไปแบบเจ๊ว่าเอาไปหมดนะครับท่านผู้ชมถ้าสมมติว่าเอาไปลงไปกรุงเทพแล้วต้องเอาแบบ โอ้สวยๆงามๆครับเอาอันที่มางามเนี่ยเขาก็ขายบ้านเขาเนี่ยนะ
แต่ว่าเมื่อคืนไปหันมันมีคนพนักงานค่าโดนักเหมือนกันเนอะ
นั่งอยู่เนาะขึ้นรถแล้วครับ 2 4 6 8 10
นั่น
120 กว่าโล120 กว่าโลครับท่านผู้ชมนะประมาณนั้นคูณ35 บาทเข้าไป ก็ 3,000 ปลายแล้วครับท่านผู้ชม 3,000 ปลายเกือบจะ 4,000 ละ อีกะตาปลูกผักปลูกไม้อ่ะ ลำรถหนึ่งให้มันได้หลักพัน เจ๊เหมือนกับลำล้นได้ร้อย
นี่เลยหนังไปปิ้งมือว่า
หน้าคนโป้แก้เตียวไม่
<laughs> ปีหน้ากันเนาะ
แม่พริก
โอ้อันนี้3,000อ่ะ
โล150อ่ะ
3,000ถ้าไปถึงปลายทางนี่เป็นหมื่นอ่ะนะเนี่ย เขาหลากไปขายบ่ <laughs> ไปเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวตาจะเอาพริกไปส่งครับท่านผู้ชม เขาก็เคลียร์พื้นที่เคลียร์อย่างทีแรกย้ายว่าจะทำเมนูที่นี่ย้ายว่าเดี๋ยวเอาพริกไปส่งมาตันเขาก็จะไปทำเมนูกันที่บ้านนะครับท่านผู้ชมนะ ไปเคลียร์พื้นที่เคลียร์สัมภาระต่างๆครับกลับบ้าน
เอากิโลไปเท่าคนไหนเนี่ย
หลังจากที่เรา ไปเก็บพริกในสวนมาเสร็จนะครับเราก็มานั่งกินข้าวกินน้ำกันเสร็จแล้วก็มาทำงานหลักของเราต่อนะครับท่านผู้ชม <laughs> ราตรีนี้ยังอีกยาวไกลเนาะสายฮาเนาะ
เจ้า
เตรียมพร้อมหรือยังกาแฟพร้อมหรือยัง
พอหมดละ
ตอนนี้ประมาณ 2 ทุ่มแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะทำไปจะถึงประมาณสัก
เที่ยง
ใกล้ๆแจ้งนะครับ
เที่ยงคืนกับพอละค่ะวันเนี้ย
เที่ยงคืนไงครับไหวเนาะ
มาไว้วันนี้ยาวอะ
วัน นี้ขอแบบซอบๆหน่อยครับ
ลุงพูนว่าได้ก็ขยันในอย่างก็ตายหลังฮักอย่างก็คนขี้ค้านในอย่างก็
คนหมั่นตายหลังด้านคนค้านตายหลังฮัก
เออน่ะ
สุดท้ายก็ตายเหมือนกันนั่นนะ <laughs> จะมันจะค้านก็
เปิ้นว่าราศีเมษดวงดี จะรวยว่ะ
<laughs>
ง่ายดีอะค่ะ
<laughs>
<laughs> ตึงรวยสักวันหนึ่ง เดี๋ยว จะไป
เปิ้นบอกว่าขยันผิดที่10 ปีก็ไม่รวยว่ะนะฮะ
เออมาพิธีละนี่
<laughs> ผิดที่แล้วเนาะ
เออ
<laughs>
ขยันไปเถอะมันจึงได้
ตอนนี้
เดี๋ยวจะไปเฮียนเป่าซัดแก้วแหมเลาะแถมในยังนะเนี่ย
โอ้
งานนี้ยังพอด้วย <laughs>
<laughs>
เอามันหมดเหรอ
จะเอาขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็เพิ่นว่าปีนี้เป็นปีของคนราศีเมษอ่ะเอาหมดการมีนี่แต่เอาเสียงใคร
อ๋อ เอาเที่ยงๆเนาะ
มีการอย่างมาเฮือนเสียงนะฮะ คนบอกว่าไม่เฮียนได้เนอะเลยว่ะ จะไปเฮียนเป่าซัดแก้วต่อละ
เอาอันเลยเหรอ
แล้วปีหน้านี่จะไปทำหอม
อืม
กระเทียม
อืม
จะปลูกพริกจะปลูกข้าวโพดโอ้เอาคุยกูยัง ใส่ห้าจะเป็นเศรษฐีปีเนี้ย
จะเป็นเศรษฐีด้วยเนาะ
<laughs> จะเป็นเศรษฐีปีเนี้ย
โอ้เล่นกันไปครับท่านผู้ชมนะอันนี้ก็เป็นงานลักนะครับถ้ามันมีงานลักนี่ก็โอ้ลำบากครับท่านผู้ชมนะ
ก็ไข่ที่ท้ออยู่เนาะ
ครับ
ตอนที่เฮายังหนุ่มยังแน่นอยู่เนี่ยไปเถอะค่ะมันเป็นหยังพอเท่ามาเหมือนยายค้างตาเลินอ่ะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอยู่ในเกาะโอ๊ย
<laughs>
น่าดูแล้ว
ตอนนี้ก็นั่งหนวดกันอยู่ตรงบนครับท่านผู้ชมนะ <laughs> ตอนนี้เราก็มานั่งทำงานกันเนาะ แต่ว่าขอเหยียดแข้งเหยียดขาสักกำครับขอพักก่อน
ลุงบุญกับต่อยขี้ข้างใส่ห้าอยู่เนี่ย ขอยาแก้เจ็บแอวหน่อยอ้อยว่ะ
<laughs>
เออวันพุธวันฮือกันแหละ เดี๋ยวถ้า
ยายบอกว่าเดี๋ยวยายจะไปฉลองเฮ้ยว่ะหลังเก็บพริกเสร็จดีว่ะ
อ๋อ อ๋อที่ไหนอะจะไปฉลองที่ไหน
ที่เชียงดาวนี่แหละ
อ๋อเอออีกาจะได้งามหน่อยยาย
<laughs> จะได้มีเฮงหน่อยเนาะ
เออจะได้มีแฮงหน่อย
<laughs> ไปทำงานกันต่อครับท่านผู้ชมก็คลิปนี้ก็บ่มีอย่างนะครับเอาบรรยากาศในการทำงานของวันนี้เนาะมาฝากท่านผู้ชมแล้วกันเนาะเอาไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าดีกว่าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวทำงานกันก่อนครับ
สู้ๆนะสำหรับทุกคน
และ ครับแล้วก็เดี๋ยววันพุธผมจะตัดคลิปให้นะครับผม จะลงวันไหนนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันทำกรรมครับท่านผู้ชม ช่วงนี้งานนักงานหลายครับนะไปแล้วครับอู้นักอู้หลายแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ